นะคะทุกคน สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่ตลาดเมืองสุรินทร์นะคะ เราเดินหาของป่านะคะทุกคน อันนี้ผักธรรมชาติ สวยๆนะตอนเช้า
จ้าผักบุ้ง5 บาทคุณแม่เอาไหน ปรามดมปรามมาพูดบอก
ลำ
เอาแม่
ผักติ้ว กำละ5 บาทนะทุกคน ปุยปุยไปปรำ ปรำดม กำละ5 บาทนะ นี่
จ้า จ้า
ปรำดมนะกำละ5 บาทนะ
จ้าผักนะจ้า5 บาท ของบ้านๆเราเลยจ้า
ทุกคน ถูกนะคะทุกคนถูก
5 บาทนะจ้า
ถูกนะคะ ตอนเช้า กลุ่มปลา อันนี้ก็จะมีผักแว่น สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านเลย Hello everyone Hello my friend นะคะ ก็ทักทาย FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ปลานะคะ
โลละ120
หัวใหญ่มากเลยนะคะทุกคน นี่หอยเชอรี่
ใหญ่เนาะ
หัวใหญ่ๆเลยนะคือ เนี่ย เป็นหอยเชอรี่นะ หัวใหญ่มากเลย โล120นะคะทุกคน หาได้หัวอ้วนนะแม่เนาะ อ้วนจริงๆเลยดู
ออมอย่างงามออมเน่าวะ
นะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปต่อนะคะ FC เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ ฝั่งนี้นะ
นุ่มเมียนแต่ลุงนี้โอมานี้นะไอ้บ้าง
โอ้มีเห็ดมาด้วยตี เนี่ย วันนี้ได้เห็ดมาแต่เช้าเลยเจ้านี้ ขาวนะคะ เห็ดไข่นะทุกคนเนาะ เนี่ยของป่านะ ของป่าของป่า ฝรั่งกิมจู ฝรั่งฝรั่ง
บาท10 บาทจ้า ทานได้เลยจ้า10 บาท10 บาทจ้า
นะคะทุกคนเดี๋ยวเราดูบรรยากาศต่อนะคะ สวัสดี6ท่านด้วย มีกุ้ง ใส่งา ไม้เท่าไหร่คะนี่
ไม้ละยี่จ้าสามไม้50
ไม้ละ20 3ไม้50นะคะ เขามีผักบัวด้วยเนี่ย สายบัวสายบัว อ่ะโอเคทุกคนเนาะ มาสายแล้วแหละ โอ้ ยายเหลือหน่อยเดียวนะ สวัสดีแม่สวัสดีค่ะ โอ้ยเกือบหมดแล้ว <laughs> ได้มาหน่อยบ่แม่บัว อันนี้ก็จะเป็นผักป่าของยายนะ เนี่ย จักหน่อยเขากัน
ขายเสมอเลยเนาะ
ใช้ทุกมืออยู่แม่
ขายซ้ำเสมอ ลงคลิปเสมอ
ตลาดเฮานี่แหละแต่สิไปลงมาไหน อยู่ในเมืองเนาะ
แม่น
อันนี้ใส่บัววันนี้ได้มาน้อยบ่ยาย
ป้าได้มาน้อย
อ๋อ
วันนี้ได้มาน้อย
มันบ่ค่อยมีบ่
มันมีอยู่เขาขายหมดก่อน
บ่
มาไม่ทันเขา
มาไม่ทัน
ขายหมดก่อนเข้ามาจ่าย
อ๋อต้องมาเอากับเขาด้วยบ่
ก็
มา
คือเขาเลยแหมคือเขาทุกอย่าง
บ่อ๋อ
ค่ะ ทุกอย่าง
<coughs> แม่นเจ้านึงแล้วมาแล้วสิกำละหาเพราะว่าเราเอามาเองตัวไหน <coughs> อ่ะทุกคนก็นี่ผักป่านะคะ อาหารพื้นบ้านนะตลาดสุรินทร์นะคะยายก็มานั่งประจำแหละนี่คือบรรยากาศตลาดเช้าเมืองสุรินทร์นะ ก็เขาจะมี เต้นกันขวักไขว่นะคะช่วง7 โมงกว่าๆนะคะทุกคนก็เก็บ ไฮไลท์ไว้ให้ทุกคนได้ชมกันนะคะบรรยากาศตลาดเมืองสุรินทร์นะคะ ไม่รู้จะพาทุกคนไปไหนแล้วนะคะเก็บบรรยากาศให้ชมกันนะคะทุกคนทุกท่านนะคะ
อย่ามาแซวกวนหาใจลวกบานบอก
ตลาดเมืองสุรินทร์ นะคะ ผักป่าอาหารธรรมชาติ